ศูนย์บริการนิสสันนครพนมเปลี่ยนถุงลมนิรภัยให้ฟรี ศูนย์บริการนิสสันนครพนมนะคะ ขอเชิญชวนลูกค้านิสสันทุกท่านนะคะ ที่มีรถนิสสันตั้งแต่รุ่นและปีพศดังต่อไปนี้นะคะ เข้ามาเปลี่ยนถุงลมนิรภัยฟรี มีนิสสันลีวิน่าปี สองพันสิบห้า นิสสันอเมร่าปี สองพันสิบเอ็ด นิสสันมาร์ชปี สองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ด นิสสันนาวาร่าปี สองพันหกถึงสองพันสิบสี่ นิสสันทีด้าปี สองพันหกถึงสองพันสิบสอง
นิสสันเทียนาปี สองพันสี่ ถึง สองพันเก้า นิสสัน X-Trail ปี สองพันสอง ถึง สองพันห้า นิสสันพาโทปี สองพันสาม นิสสันซันนี่นีโอปี สองพัน ถึง สองพันหก นิสสันเซฟิโลปี สองพัน ถึง สองพันสอง และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ยังไม่แน่ใจนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อเช็คเลขตัวถังได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกนะคะ สามารถติดต่อมาทางเพจนิสสันนครพนมได้นะคะ
ใช่แล้วหลังจากที่เปลี่ยนถุงลมนิรภัยแล้วนะคะ จะมี เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่งหาลูกค้าให้ลูกค้ากรอกข้อมูลนะคะ เพิ่มเติม แล้วก็จะได้รับบัตรโลตัสมูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ